คุณผู้ชมครับ EP นี้นะครับเรามาตามเรื่องของถ้ำลั่นทม ซึ่งเป็นอาถรรพ์เป็นถ้ำที่อยู่ใต้น้ำที่ฆ่าชีวิตผู้คน
ค่ะ
มามากกว่า10 ศพแล้ว
วันพุธที่ 19 พฤษภาคมนี้ ช่องส่องผี พบกับ
ส่วนใหญ่ที่มาเสียชีวิตในบริเวณนี้เนื่องจากสาเหตุอะไรครับ เมาสุรา
ก็ผม ไม่ได้เมานะเพิ่งจะลงแพมาแล้วก็ ตกน้ำลงไปเกิดอุบัติเหตุมากกว่า
ส่องอาถรรพ์ถ้ำลั่นทม
เรามาดีนักท่องเที่ยวมา5 คนนะครับแล้วก็มานั่งดื่มกินดื่มเหล้ากันจนเมาแล้วก็โดดน้ำเล่นกัน
ครับ
3 คนโดดลงไปขึ้นไปแค่2 คนอีกคนหนึ่งก็หายไป
อ๋อ
ครับบริเวณหน้าปากถ้ำนะครับ
ครับ
ลงไปได้ประมาณอีกสักประมาณสัก15 นาทีเราก็เจอร่างนะครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับนอนคว่ำหน้าอยู่ใส่กางเกงในตัวเดียวนะครับ
ครับ
แล้วเราก็พาศพนี้ขึ้นมา
ครับ
พอประมาณอีก15 เมตรจะถึงผิวน้ำก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งเราติดทั้งศพก็ติดด้วย
ครับ
ผมตัดสินใจต้องทิ้งศพอะครับไม่งั้นผมก็ขึ้นไม่ได้เพราะโอกาสเหลือน้อยแล้ว
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ใส่เสื้อผ้าสีขาวๆผมยาวๆนะครับแหงนหน้ามองเรา นะครับมองเราขึ้นมาผมก็เฮ้ย ไนโตรเจนในถังทำเราหรือเปล่าทำให้เราหลอนหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็แกะเสร็จแล้วฉายลงไปอีกทีก็ยังอยู่เหมือนเดิมผมก็ขึ้นมาข้างบนเลย
การดำดิ่งเพื่อพิสูจน์ความจริง ร่วมส่องพิสูจน์ไปพร้อมกันในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
ฉันยังไม่อยากเป็นผีพรายใต้น้ำ ฉันก็อยากจะรู้คนตายคนหายไปไหน ฉันจึงขอแค่เธออย่าพลาดดูจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม อืม